สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ 18 ตุลา 2568 นะครับ วันนี้วันดีนะครับ เป็นวันเสาร์ ฟุตบอลก็ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ก็หยิบมา 2 คู่นะครับ แนวทางวันนี้ เป็นฟุตบอลเยอรมันแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันนะครับ เวลา 18 นาฬิกานะครับ พุทเซนมุสเตอร์นะครับ พบกับไดนาโมเดรสเดนนะครับ คู่นี้เจ้าบ้านเปิดต่อมาที่ 0.25 นะครับ สูงที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ราคาพูก็อยู่ตามเรทนะครับ ราคาพูเจ้าบ้านจ่ายที่ 2.34 ราคาพู ทีมเยือนจ่ายที่ 2.81 ราคาพูเสมอจ่ายที่ 3.62 คู่นี้ราคาพูก็ตรงตามเรทนะครับสำหรับฟุตบอลที่ ในเรท ราคาเสมอหรือราคา 0.25 นะครับ เราไปดูสถิติคู่นี้นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุด ของแต่ละทีมนะครับ คู่นี้ก็ส่วนมาก 5 นัดนะครับ ออกสูงแรกไปทั้งหมดทั้ง 5 นัดเลยนะครับ ทั้ง 2 ทีม คู่นี้ผมก็ติดดาวไว้เลยนะครับ ฟุตบอลสูงแรก สกอร์แนวทางของเรานะครับ ลงทุนที่ 0.75 ลงมานะครับ ผมว่ามีแน่ๆนะครับ 1 ประตู ถ้ายิงไวเราก็ปล่อยผ่านไปนะครับ แล้วก็แถมนะครับ ไปสูงเต็มเวลาได้เลยนะครับคู่นี้ แล้วอีกคู่นะครับ เป็นฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับ เวลา 18:30 น.นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับเชลซีนะครับ คู่นี้เชลซีนะครับ ทีมเยือน บุกมาต่อที่ 0.5 นะครับ สูงที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ราคาพูทีมต่อจ่ายที่ 1.95 ราคาพู ทีมรองจ่ายที่ 3.63 ราคาพูเสมอ จ่ายที่ 3.72 คู่นี้ราคาพูก็ถือว่า ตรงนะครับ อยู่ในเกณฑ์นะครับสำหรับฟุตบอลที่ต่อราคา 0.5 นะครับ สถิติคู่นี้นะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ 4 นัดออกสูงแรกทั้ง4นะครับ แล้วก็มีย้ำหลัง 1 นัดนะครับ ส่วน เชลซี 5 นัดนะครับ ก็ออกสูงแรกหมดนะครับ คู่นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝาก ไว้ทั้งสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ 3 ประตูน่าจะมีนะครับคู่นี้ แนวทางของเราก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันยิงไวก่อน หรือมันยิงในช่วงเวลาหรือราคา 1.25 ก็ปล่อยไปนะครับ เรารอกดแค่ 0.75 หรือ 0.5 ก็พอครับ ถ้ามันยิงลูกเดียวเราก็เสียหูนะครับ ราคา 1.25 เลือกลงทุนที่ปลอดภัย และก็ โอกาสเสี่ยงน้อยเจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ 2 คู่นะครับสำหรับท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม แนวทางของเราก็เข้าฟรีนะครับ แอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับ 168TJK ผมดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มมีแนวทางตาราง แล้วก็มีกิจกรรม ทางเว็บไซต์แล้วก็กิจกรรมการแข่งขันที่จัดขึ้น ก็มีหมดนะครับสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากไว้2คู่นะครับ สวัสดีครับ